เพื่อนๆค่ะดูต้นไม้ต้นโน้นค่ะเห็นไหมคะมันสีขาวใบเขาจะสีขาวอย่างนี้ค่ะแล้วมันตัดกับเขียวกับ blue ท้องฟ้านะมันสวยมากเลยนะเนี่ย เห็นไหมคะธรรมชาติคือแบบว่า <laughs> มีอะไรที่แบบว่า <laughs> เขาเกิดเองแล้วเขาไม่ต้องมานั่งว่าทำไมฉันต้องขาวเธอต้องเขียวไม่เหมือนคนเนาะ <laughs> ทำไมเธอผิวน้ำผึ้ง <laughs> ทำไมเธอผิวขาวทำไมเธอผิวเหลืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่เลือกชนชั้นค่ะธรรมชาติ อุดมสมบูรณ์จริงๆค่ะเพื่อนๆโอ้เพื่อนๆค่ะ อันนี้ดาจะบอกเพื่อนอย่างหนึ่งค่ะ คือต้นนี้นะคะ เวลาที่เขาออกกิ่งอ่อนๆมาน่ะ คนไทยใช้กินค่ะ เขากินแทนสะเดาค่ะเพื่อนๆ มันออกขมๆค่ะ ดาคิดว่ามันก็จะเป็นแบบว่าเหมือนสมุนไพรของอังกฤษเหมือนกันนะคะ แต่ตอนนี้เขาแก่แล้วค่ะ แต่ตอนอ่อนๆนะมันขึ้นมานะยอดเนี่ยเขาไปลวกไปกินแทนสะเดาได้ค่ะเห็นไหมคะ อยู่ที่ไหนก็adapt เข้ากับทุกที่ได้ คนไทยนี่เก่งมาก คนเอเชียนี่เก่งมากค่ะ เก่งจริง ๆ คือไม่กลัวตายกันเลย <laughs> กินอะไรไม่กลัวตายกันเลย ไม่เหมือนทางยุโรปค่ะเขากินอะไรเนี่ยถ้าเขาไม่เคยกิน แม้กระทั่งบางอย่างเคยกินนะคะ แต่ถ้ามันอยู่ในป่าเขาก็ไม่กล้ากิน เพราะว่ามันมีเขาเรียกว่าพันธุ์มันซ้อนกันค่ะ ที่ว่าอะไรนะคู่แฝดอะค่ะ แต่มันเป็นพิษอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมั่นใจก็คือซื้อมาจากเทสโก้ <laughs> ซื้อมาจาก Mark and Spencer อะไรที่มันอยู่ในแพ็คแพ็คแพ็กเกจแล้วอะค่ะเพื่อนๆ